กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี พี Story Hub กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนย้อนวัยกลับไปดูภาพของสิ่งของต่างๆ ที่ช่วยกระตุ้นความทรงจำของคนในวัย สามสิบ อัพกันค่ะ เป็น สิบหก ภาพที่ชวนให้คุณได้นึกถึงอดีต ที่เด็กในยุคปัจจุบันไม่มีวันเข้าใจ ลองมาดูกันสิว่าคุณจะเคยมีประสบการณ์กับสิ่งเหล่านั้นมากน้อยแค่ไหน ไปฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง ดินสอเปลี่ยนไส้ ที่คุณห้ามทำไส้หายเลยแม้แต่ชิ้นเดียว สอง หน้าจอ Screensaver ที่เป็นรูปท่อหลายสี เรียกได้ว่านั่งดูกันเพลินกันเลยทีเดียว ห้องเรียนตอนเด็กของใครมีชั้นวางทีวีพร้อมเครื่องเล่นเทปแบบนี้บ้าง สี่ เครื่องฉายข้ามศีรษะหรือ Overhead Projector ที่ล้าสมัยไปแล้วในยุคนี้ แต่เชื่อสิบางโรงเรียนก็ยังแอบใช้อยู่นะ ห้า สมัยก่อนคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวต้องแบ่งกันใช้กันทั้งครอบครัว หก เคสอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบใสที่ฮิตกันอยู่ช่วงหนึ่ง เรียกได้ว่าถ้าเห็นแสงไฟวิบวับนี่เจ๋งสุดๆไปเลย เจ็ด มือถือที่เท่ที่สุดคือ โมโตโรล่า แบบฝาพับ มันเจ๋งทุกครั้งที่คุณหยิบขึ้นมันมาจากกระเป๋า แล้วเปิดฝาเพื่อรับสายหรือโทรออก แต่ทำไมปัจจุบันรุ่นฝาพับแบบนี้ไม่นิยมกันแล้วล่ะ แปด วัฒนธรรมการไร้ซีดีรวมเพลงฮิตของตัวเอง ที่ทำให้เกิดเป็นอาชีพไร้แผ่นขาย เก้า เด็กยุคนี้อาจเข้าใจผิด คิดว่าเมาส์ในอดีตต้องใช้ไข่แดงต้มสุกเป็นอะไหล่ สิบ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เมื่อยมือเวลานั่งรถหรือขับรถนั่นก็คือการเปิดกระจก หมุนกันเข้าไปสิ สิบเอ็ด จอดรถทุกครั้งอย่าลืมถอดฟรอนต์วิทยุของคุณเอาไปแอบด้วยล่ะ ไม่น่าเชื่อว่าของแบบนี้ขโมยก็ยังอยากได้อยู่นะ สิบสอง การไปเช่าเทป วี เอช เอส หรือที่เราเรียกกันว่าวิดีโอเทป คือความเพลิดเพลินที่สุดอย่างหนึ่งในช่วงวันหยุด ยืนวนอยู่ในร้านได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยล่ะ สิบสาม ถ้าพูดถึงสวนสัตว์ก็ต้องเป็นสวนสัตว์ดุสิต แต่ถ้าสวนสนุกแล้วแล้วก็แดนเนรมิตนี่แหละอันดับหนึ่งเลย สิบสี่ รองเท้าที่เคยทำให้สาวๆข้อเท้าพลิกกันมาแล้วนับไม่ถ้วน โดยเฉพาะสาวไซส์มินิ ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะ สิบห้า สมุดภาพสามมิติที่ใครมองออกมักจะเท่มาก เล่นเอาปวดหัวกันเลยล่ะ สิบหก มีใครเคยเล่นเครื่องเล่นนี้บ้าง เวลาทำสำเร็จแล้วนะ จะฟินมากเลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความสนุกและความน่าประทับใจที่ย้อนกลับไปในอดีต เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนต้องเคยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วบ้าง แต่สำหรับเด็กยุคใหม่นั้นคงไม่เข้าใจแน่ๆ ว่าสมัยนั้นพวกเราเล่นอะไรกันอยู่นะ วันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ